อืม
รสชาติมันแปลกๆว่ะ
อือหืออือหือ
โอ้โห นี่ครับทุกคนนี่ครับความใสของผมนี่ครับ
เฮ้ย
ไม่เสือมาแล้ว ไม่เสือมาแล้วอร่อยเฉยอร่อยเฉยอร่อยเฉย
พี่เสือพี่
ฮะ ขายอะไรเนี่ย
<laughs> วันนี้ ผมมี challenge ให้พี่เล่นพี่ต้องเอาชีวิตรอด
challenge อีกแล้ว
ใช่ด้วยเยลลี่ก่อนอื่นไปแปรงฟันก่อนเลย <laughs> แปรงฟันเลยพี่
คืออะไรเนี่ย
<laughs> แปรงสีฟันเยลลี่ไง
คือพี่ทำอะไรนะ
พี่ต้องใช้ชีวิตด้วยเยลลี่วันเนี้ย
ใช้ชีวิตด้วยเยลลี่ทั้งวันเลยเหรอ
ใช่แปรงฟันก็ต้องใช้เยลลี่แปรง
โอเคสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนวันนี้เราจะมาใช้ชีวิตกับเยลลี่1วัน
ใช่
อันนี้คือยาสีฟัน
ใช่
นี่นะครับอันแรกคือยาสีฟันเจลลี่
โหดูดิ ดูตาดิคุ้นๆเลย
โอ้โห อันนี้คือแปรงไปแล้วฟันผุไหม
ผมว่างั้นเลย
อันเท่าไหร่เนี่ย
อันละ20
อะไร20 บาทถ้างั้นเจลลี่อย่างแรกคือ40 บาท 2อันโอเควันนี้ครับเราจะใช้ชีวิตด้วยเจลลี่ทั้งหมด24
ใช่
ชั่วโมงครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับในชีวิตประจำวันของเราไป หากล้องมาตั้งก่อน แปลยังไงเนี่ยเอาเปิดดูก่อนมันแปลงไม่ได้มันกินได้ดีเนี่ย มันก็คือเยลลี่นะ ไม่มีแปรงสีฟันเหรอ
แปรงสีฟันไม่มี
เราก็บีบเยลลี่นะครับ
แล้วก็ วนๆในปากเอา
เอ็งมาแปรงกับพี่ดิ เอาขาตั้งมาเร็วเดี๋ยวให้ผมจะให้บอยแปรงนะครับนี่ มาแล้วครับผม
<laughs> มาดิครับผมบอย
วันนี้เมื่อกี้ผมกินไปแล้วยาสีฟันสตรอเบอรี่
อร่อยไหม
อันนี้ให้น้องผมไปกินบ้างยาสีฟันแอปเปิ้ล
โอ้โห
กินแล้วฟันดีกินแล้วฟันผุ
มันคล้ายๆดาลีเลยนะ
เหมือนเลยนะทุกคนเหมือนมากเนี่ยนะครับกินแล้วฟันดีกินแล้วฟันผุนะต้องยาสีฟันสตรอเบอรี่ เฮ้ยไหลเอ้าไหลดิ
เอา
มันเป็นเจลลี่น้ำอ่ะมันออกเป็นน้ำแล้วเนาะมันต้องแช่เย็นป่ะ
รสชาติมันแปลกๆว่ะ
กินแล้วปวดท้องทำไมเนี่ยขี้แตกอีกนะ
<laughs> เรียบร้อย
อ่ะอันแรกผ่านไปแล้วนะครับผมนั่นก็คือยาสีฟันกินได้ครับผมยาสีฟันเจลลี่ดิมันก็กินได้อยู่แล้วป่ะเจลลี่อ่ะ
ใช่
ยาสีฟันเจลลี่ครับผ่านไปแล้วครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปลองเจลลี่ไข่ดาวนี่เป็นกล่องมาแบบนี้เลยครับอันนี้
มีกระทะด้วยปะเนี่ย
ฮะ
มีกระทะด้วยปะเนี่ย
กระทะไม่มีไม่รู้แล้วแกะดูอันนี้30 บาท
โอ้แพงนะ
เราซื้อมา30 บาทนะครับไข่ฟองนี้
นี่มีกระทะอยู่
แกะดูแกะดูปึ๊บเฮ้ยแกะไม่ออก
ติดไข่
อุ้ยโอ้โห โอ้ยกระทะดีกระทะไอ้บอลทอดดิทอดให้พี่กินดิ
เดี๋ยว
โชว์ความปัญญาอ่อนในช่องเราไม่เคยมีเลย โอ้โหเฮ้ยเอ้า
เฮ้ย มีอะไรด้วยอ่ะ
มันมีซอสด้วยทุกคนเดี๋ยวเราลองแกะดูนะครับนี่
เป็น
แกะไงอะ
แกไข่ใส่กระทะพี่
แกะไข่ตะกร้าก่อน เดี๋ยวมันจะมีที่แกะอยู่ข้างหลังนี้นะครับไหนใครเคยกินนะครับคอมเมนต์
เอ้าโอ้โห
อันนี้น่าจะเป็นซอสพริก
นี่ให้ผมแกได้
นี่
แล้วเราก็จะพลิกไข่ลงบนกระทะพี่
ปึ๊บอุ้ย
ไข่เงี้ยไข่เงี้ยปึ๊บนี่ไงเป็นโรค
ไข่มันร้อนหรือเปล่ามันโดนกระทะร้อนๆมันจะละลายเปล่าเนี่ย
เอ้าโอเค
เฮ้ย
ลงแล้วพี่
ทุกคนดูดิ
ไม่เหมือนไข่ยางมะตูมเลย
เหมือนไข่ยางมะตูมอ่ะถือกระทะ
มา
ตอนนี้นะครับเราจะทำการทอดไข่ตั้งแต่ไปทำหน้ามารู้สึกปัญญาอ่อนขึ้นเยอะ <laughs> ตอนนี้ก็ทำหน้าประมาณ1 เดือนครึ่งแล้วนะครับ1 เดือน 15 วันนะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไม่ว่าหน้าเราจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะครับยังไงเราก็จะเป็นพี่เสือคนเดิมแล้วก็พยายามทำคลิปสนุกๆให้เหมือนเดิมเนาะแต่บางอย่างทำไม่ได้แล้วเช่นกินของดิบยังทำไม่ได้ตอนนี้แบบรู้สึกอยากมากเลยมันรู้สึกแบบ
นี่ ปอบสิ่งไง
อยากกินของดิบอะแต่ว่ากินไม่ได้นะครับต้องอดทนก่อนเพื่อที่แบบข้างในเราจะได้หายดีตอนนี้มันยังมีความ
พี่ไข่ผมไหม้แล้วพี่
โอเคครับไปรอเท
กินเหมือนมะพร้าวเลยอ่ะ
เฮ้ยกลิ่นมันเหมือนนมส้มนี่กระทะน้องๆเอาเทเลยมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อมันคือป๊อแป๊ะ
อ๋อมันคือผงป๊อแป๊ะ
โอ้ ไฟเดือดพี่เสียงไฟมันร้อน
อุ้ยเสียงไฟเดือดทุกคนฟัง เฮ้ยเสียงเหมือนทอดไข่จริงอ่ะเอาไงอ่ะกินดิ
นี่กินเลยนี่ไงช้อนพี่
อ๋อมีช้อนเอามีช้อนทุกคน
โอ้โหป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะทัดจริงทัดจริง
ตะหลิว
อยู่ก็น้อยหน่อย
โอ้ยตะหลิวน้อยเกินพี่น้องเอ้ย โอ้ไข่คว่ำ
เป็นไงพี่
หวานหวานหอมหอมอ่ะชิมเหมือนมีมะพร้าวอยู่ด้วยอ่ะ
ใช่ไหม
ฮะ ป๊อปแป้งในปาก นี่ก็คือเจลลี่ไข่ดาวครับผม
โอ้
โอ้โห
โหพี่กลับมาแล้ว โอ้แตกปอแปะไม่หยุดเลยว่ะ
เป็นไงได้ปะก็ไม่แย่นะ ก็ไม่แย่นะครับผมนะ
อร่อยกว่ายาสีฟัน
อร่อยกว่ายาสีฟันอ่ะโอเคเจลลี่ต่อไปนั่นก็คือเจลลี่ซูชิครับผมนี่ ชิ้นละ15 บาท20 บาทเนี่ยประมาณเนี้ยนะนี่ครับเป็นเจลลี่เนื้อ3 ชั้น
เนาะทำไมผมดูมันเป็นลาย
หรือว่า
เบคอนไม่งั้นก็แซลมอน
เบคอนนะมั้ง
โอเค
ทุกคนนี่ครับข้างบนมันก็จะเป็นเจลลี่เนาะแล้วก็ข้างล่างจะเป็นมัสเมลโล่นะครับนี่ประมาณนี้นะครับอ่ะเราลองมาชิมซิซูชิของเขา
มีมัสเมลโล่ โอ้โห เป็นไง ผมกินมา
ก็อร่อยดีอ่ะ
เยลลี่เขาไม่เหนียวมากอร่อย
มันเป็นเจลลี่แบบหนึบๆอ่ะ
ทำไมมันเค็มวะ
มือไม่ได้ล้างหรือเปล่า
อ้าวล้างมือแป๊บ
ก็โอเคครับ อร่อย
มาแล้วล้างมือมาแล้วเมื่อกี้เค็มเมื่อไหร่เขาชีซอสให้ผม
เค็มมือนั่นแหละ
ล้างมือด้วยนะครับจะกินอะไรก็ระวัง
เจลลี่ต่อไปครับใครเคยกินบ้างครับนี่เป็นเจลลี่สตรอเบอรี่นะครับไม่ได้แบบอันนี้อ่ะลองสิ โอ้โหโอ้ย นี่
โอ้ยเหนียวเหนียวจัดเหนียวจัดอุ้ยน่ากินว่ะ นี่ครับ
อร่อยเฉย
จังเลย
เราต้องแบบพูดเพราะๆหน่อยนะครับช่วงนี้ YouTube โหดเหลือเกิน
เฮ้ยแต่อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยอร่อยหวานๆนะ
อะไรเท่าไหร่เนี่ยพี่ยังไม่บอกเลย
นิ่มๆ ไม่รู้อ่ะ
20มันจะ 20
10 บาท15 บาทไม่เกิน20 บาทนะประมาณเนี้ย
อร่อยมาก
ต่อไปนะครับเราจะไปกินเจลลี่ชานมไข่มุกกับโค้กแต่เราจะไปยิงฉุบกันชนะได้เป็นคนเลือก
โอเค
มาฉุบฉุบเชงฉุบฉุบเชง
เอา คนเลย
ผมเป็นคนเลือก
พี่เสือเอาชาไข่มุกแน่นอนผมดูแล้ว
เอาชาไข่มุก
<laughs>
<laughs> โคล่ามันเป็นแบบรสทั่วไปอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่ถูกไปเนาะ
นี่ครับ ชาไข่มุกนะครับมาเดี๋ยวผมจะลองชิมดูเจลลี่ชาไข่มุกนี่นะครับเราแกะมาดูความใสเป็นอย่างนี้นี่
นี่ผมโคลา
เดี๋ยวขอลองชิมดูนะ
ได้พี่โอ้ของผมหอมโคลามากเลย เนี่ยครับทุกคนนี่ครับความใสของผมเนี่ยครับ
เฮ้ย
เนี่ยครับเฮ้ย
เหมือนจริงอ่ะ เหมือนจริงเหมือนจริง
เหมือนอะไรพี่
เหมือนเจลลี่โอ้โหไม่เหมือนชาไข่มุกเลยเฮ้ยเหมือนจริงเหมือนจริง
<laughs>
นี่ครับเหมือนกินชาไข่มุก ก็โอเคนะ
ของผมอร่อยเลย
ไม่แย่ไม่แย่อร่อยเลยให้ลองชิม
ของผมหมดแล้ว เนี่ย
ก็โอเคก็โอเค
อร่อยแต่ดูของผมไม่ได้
อันนี้อันละ15 บาท อุ้ยมีอันนึงอันนี้จะเป็น
เงี้ย
น้ำส้มเจลลี่น้ำส้มครับเจลลี่แบบเหมือนแฟนต้าอะไรอย่างเงี้ยมิรินด้าฉีกเลยไหนดูซิโอ้ก็เป็นเหมือนกันนี่เป็นเหมือนกันเอาใหญ่หน่อยขวดใหญ่นะชิมดิ
อร่อยเจออี
จังเลย <laughs> ก็เหมือนนะว่ารสชาติเขาไม่ได้แบบว่าเข้มข้น
มันจะเจือจางไง
มันจะเจือจางหน่อยนะครับมันไม่คล้ายแบบเจลลี่วุ้นอันเนี้ยเนี่ยเจลลี่วุ้น
แต่ก็อร่อยกว่ายาสีฟัน
สรุปยาสีฟันกากสุดเลย นะต่อไปนะครับเป็นเยลลี่หมีธรรมดา เอาสีอะไร
ยำพูครับมันขาวดีกว่าเพิ่งอม
อ่ะ คลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์พี่เสือนะคลิปหน้าใครอยากดูรีวิวล่าเถียวทุกแบบ ล่าเถียวทุกแบบเลย
ล่าเถียว
เดี๋ยวเอ็งเคยกินไหม
มันคืออะไร
พี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
อ๋
มันเป็นเหมือนขนมของจีนอ่ะที่มัน
อไอ้เส้นๆน่ะนะ
ไหนขอภาพหน่อยท่าเถียวนะครับนี่แบบนี้ใครที่อยากดูนะครับคลิปต่อไปนะครับเราจะมารีวิวแบบทุกอย่างเลยจะมากองเต็มโต๊ะไปเลย
ผมเคยเห็นแต่คลิปใน TikTok คนจีนเขากินกันไง
เหรอ
กินมันจะแซ่บคือยังไงแบบ
นี่ไงก็อ้วก็จะมาลองให้ลื้อให้ดูนะเราจะมากินล่าเถียว
ลาฉอ
<laughs> ก็ตอนนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะครับก็ขอสินนี้ยั่วเยเซียเนี่ยหัวซ่า
สิ่งนี้
<laughs> สวัสดีปีใหม่จีน
สำหรับสาวคนไหนที่เป็นสาวจีนหน้าตาน่ารักก็สุขภาพแข็งแรงนะครับทุกคน
ก็ นะวันนี้เฮียจะมากินโอ้เจลลี่หมีให้ดูนะนี่แงะออกเลยกินเพื่อขี้แตกปั๊บ <laughs> อะไร15 บาทอุ้ยดูหมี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 
มี
ดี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 
เห็นมีนูมาเห็นมีนูบางไม้ <laughs> มีขาวเต่า ดึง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 
เหมือนเจลลี่ปีโป้เลยอ่ะ โอเคเลยทุกคน ฮะถือว่าโอเคไปซื้อกินได้
อร่อยเนี่ย
อร่อยอร่อยนี่นะครับเจลลี่หมีน้อย
เด็กน้อยน่าจะชอบอยู่น่ารักดี
มาต่อไปครับนี่50 บาทกระดาษกับปากกากินได้ครับผมทุกคนมาเราแกะเลยมาทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูมันจะกินยังไงผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะผมก็เพิ่งเห็นนะ นี่ครับนี่คือกระดาษนะครับนี่คือปากกา
เขียน
นี่ปากกานะครับผมจะเขียนว่าพี่เสือ ลายเซ็นละกันนี่ นี่ครับคือกระดาษเขาบอกว่าเป็นกระดาษที่กินได้จริงเหรอ
เป็นไงรสมิ้นท์ไหม
อร่อยเฉย
จังเลย
<laughs> มันก็แปลกๆดีมันก็กินได้นะทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าเจลลี่นี้อร่อยมากเลยอะลายเซ็นไม่เสือมันไม่ได้เหมือนลายเซ็นนะมันไม่ได้เขียนนะมันแบบ
เหมือนเอาน้ำแปะ
ไป กินเมี่ยงเยลลี่ โอเค บอยลองมากินดูดิ
ได้
ลองดูทำเองเลยเนี่ยกระดาษ
เอาแป๊บนึงนี่ผมเขียนให้ดู
นี่มันจะท้องเสียจริง
นี่เขียนบอย
บอยพี่ท้องเสียป่ะ ทุกคนผมไม่ไหวแล้วท้องเสีย
ไป
บอยปิดคลิปไปด้วย
ได้พี่โอเคให้ผมเขียนคำว่าบอยก่อนแล้วปิดคลิปให้เลยอ๋อมีไม่อีกบอยด้วยนี่ครับทุกคนผมเขียนคำว่าบอยเสร็จแล้วสวยไหมคนคงจะเห็นว่ามันสวยแค่ไหนเอากินเลยละกัน เดี๋ยว กระดาษมันไม่มีรสชาติเลยอ่ะ เอ้ากระดาษทำไมมันไม่มีรสชาติวะมาพี่เสือไม่อยู่แล้วบอยกินหมดเลยละกัน นี่ครับทุกคน <coughs> คำสุดท้ายโอ้โหไปคลิป ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เสือด้วยครับแต่ผมว่าผมขายทิ้งดีกว่าไม่ไหวไหมไปละ ไม่อร่อยเลยว่าอันสุดท้ายเนี่ยจืดจริงๆ